ฮัลโหล สวัสดีครับ พ้อกันอีกแล้วนะครับผมกับช่อง Esan Camping Chanel นะครับ ช่องอีสานพาเลาะนะครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้นะครับผมเฮามาอัปเดตนะครับ อยู่ที่ผาหัวนาคนะครับ อยู่ที่มอหินขาวนะครับผม กับบรรยากาศอ่าที่ฝนตกกันนะครับ พี่น้อง เดี๋ยวเฮาสิพาขึ้นไปเบิ่งตรงผาหัวนาคนะครับ ว่าเฮาสิพ้อหมอกบ่นะครับผม แต่คือตอนนี้หัวเปียกไปแล้วครับพี่น้อง ไปเดี๋ยวเฮาขึ้นไปเบิ่งนะครับผม อยู่ตรงที่ผาหัวนาคนะครับ ไปเลยครับพี่น้อง มากับอากาศฝนครับมื้อนี้ เฮากะมาอัปเดตนะครับ บรรยากาศนะครับผม ยามมื้อแลงเนาะพี่น้องเนาะ อยู่ที่มอหินขาวนะครับผม ฝนก็ตกปรอยๆเด้อพี่น้องครับ แต่อากาศก็กำลังดีครับ มื้อนี้ก็ มีคนมากางเต็นท์หลายอยู่นะครับผม นี่ อันนี้เฮาก็มาถ่ายวิวเบิ่ง นะครับผม ยามมื้อแลงนะครับผม กับอากาศฝนเนาะพี่น้องเนาะ ไปเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งวิวนะครับผม อยู่ตรงผาหัวนาคนะครับ นี่ครับ เฮาสิพามาถ่ายเบิ่งวิวเบิ่งหมอกเด้อพี่น้อง กับบรรยากาศฝนนะครับผม กับอากาศฝนนะครับ นี่ นี่ครับผม กับอากาศฝน ฝนก็กำลังตกปรอยๆพี่น้อง ไป เฮาย่างขึ้นไปเทิงพู้นบ่ ไป เทิงผาหัวนาค ไปเดี๋ยวสิพาย่างขึ้นไปเบิ่ง ข้างบนอีกนะครับผม ไปเบิ่งวิวข้างบนนะครับ ไปครับ สิพาย่างขึ้นไปเบิ่งข้างเทิงเด้อพี่น้อง อู้ ฝนปรอยๆนี่ก็หนาวอยู่เด้ นี่ครับ อากาศกำลังดีครับมื้อนี้ มีทั้งฝนมีทั้งหมอกมาพร้อมกัน นี่ครับ อันนี้เรากำลังสิย่างขึ้นไปผาหัวนาคนะครับ มาอัปเดตนะครับผม อากาศยามมื้อแลงนะครับผม อยู่ ผาหัวนาคนะครับ ที่มอหินขาวจังหวัดชัยภูมินะครับ โอ้หนาว โอ้ เป็นไอฝนเป็นหมอกพร้อมเด้พี่น้อง แต่ขนาดคนถือกล่องก็สั่นแล้วนี่ สั่นแล้ว นี่ครับเบิ้ง ทั้งไอฝนเนี่ยนี่พี่น้อง งามครับงามอีหลี เบิ่งเด้อพี่น้อง นี่ฝนตกปรอยๆ เห็นหมอก หมอกฝนนิดนึงพี่น้อง นี่ครับ หนาว นี่ครับ นี่ครับ ผมเปียกหมดแล้ว ครับผม นี่ครับพี่น้อง โอ้ นี่ครับ ฮ่า อากาศเย็น บ่ถึงกับเย็น แต่หนาวเลยเด้ครับ หนาวแล้ว อู้เย็นเย็นเย็นนะครับ เบิ่งเบิ่งหมอก หมอก โอ้โห สภาพหมอกนะครับ ไม่เห็นข้างล่างเลย พี่น้องเอ้ย เป็นอายหมอก คันสิว่าอายหมอกอายฝนกะ ว่าได้เนาะพี่น้องเนาะ จนผมเปียกอะตอนเนี้ย นี่ครับ นี่ครับ เป็นทะเลหมอกบักคักเลยพี่น้อง หลัง หลังจากฝนตกแล้วนะครับผม อ่า ฝนตกแล้วนะครับ นี่ หลังฝนตกนะครับผม หนาว ครับ ย่างลงไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย กับอากาศฝนกับอากาศหนาวนะครับผม นี่ครับ โอ้ บ่ได้ใส่เสื้อแขนยาวมาก็หนาวเด้อพี่น้อง ผมก็เริ่มเปียกแล้วครับ ผมเริ่มเปียกแล้ว ผมก็บาง <laughs> นี่ครับ อากาศยามเย็นนะครับ ที่มอหินขาวนะครับ มาอัปเดตสถานการณ์นะครับ ตอนหลังจากฝนตกนะพี่น้องเนาะ นี่พี่น้อง บรรยากาศสุดฟิน ฟินคักฟินอีหลีเด้อพี่น้อง ตอนนี้เราก็อยู่ผาหัวนาคนะครับ นี่ ตอนนี้เราก็อยู่ผาหัวนาคกันนะครับผม มาอัปเดตกันครับ ครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ สิขอลาไปก่อนนะครับผมก็คือเรามาอัปเดตนะครับผมสถานการณ์นะครับอยู่ที่มอหินขาวเนาะพี่น้องยามมื้อแลงนะครับผมกับอากาศ หลังฝนตกไปแล้วนะครับว่าเราจะเจอหมอกหรือเปล่านะครับแต่เราก็เจอจริงๆนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับผมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับให้ช่อง Esan Camping Channel ช่องอีสานพาเลาะในเด้อพี่น้องเพื่อสิได้เห็นคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปแล้วครับบ๊ายบาย